มาค่ะทุกคน ใครชอบทานอันนี้ติ๋มจะพามาผัดนะคะ กินสดก็ได้ผัดก็ได้กินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ ติ๋มจะมาเผาให้มันนิ่มก่อนนะคะ นิ่มได้ประมาณนี้ก็ไปล้างค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็สไลด์เป็นชิ้นบางๆนะคะ เสร็จแล้วก็ไปผัดกันค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ มีซอสหอย ผงชูรส เกลือนะคะ รสดีค่ะ ชิมรสดูค่ะ รสชาติก็จะออกขมมันๆนะคะทุกคน ผัดเป็นลมขมเป็นยานะคะ เวลาเราเคี้ยวมันจะกรุบๆนะคะทุกคน อร่อยดีนะคะ ลองไปทำดูค่ะ